Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว.
สวัสดีครับ ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพ.ศ. จุดๆนี้นะครับ มาเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะปฏิรูปการศึกษาเพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงของโลกนะ โดยยึดเอาหลักของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยในมาตรา 54 แล้วก็มาตรา 258 วงเล็บจเป็นฐานในการที่จะมาปฏิรูปการศึกษา แล้วมาซึ่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็นการจัดรูปแบบของการศึกษาไปเป็นรูปแบบใหม่ โดยที่เมื่อก่อนนี้เราจะจัดการศึกษาในรูปของในระบบนอกระบบ แล้วก็ตามอัธยาศัย แต่ในร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติใหม่นี้จะเป็น 1. การจัดการศึกษาเพื่อคุณวุฒิ 2. เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง และ 3. เป็นการศึกษาตลอดชีวิตครับ ตัวที่น่าสนใจก็น่าจะอยู่อันแรกในมาตรา 8 นะครับ จะพูดถึงเรื่องของการจัดการศึกษาตลอดชีวิต คือแต่ละช่วงวัย ในช่วงวัยที่1นะฮะ ตั้งแต่แรกเกิดไปถึง 3 ขวบ แล้วก็ช่วงวัยที่ 2 จาก 3 ขวบไปจนถึง 6 ขวบ อย่างนี้เป็นต้น ไปจนถึงช่วงวัยที่ 7 นะฮะ มันแบ่งออกเป็นทั้งหมด 7 ช่วงวัย ถึงช่วงวัยที่ 7 ก็คือผู้สูงอายุตั้งแต่ช่วงวัยที่อยู่ในระดับ 60 ปีขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับ คือเป็นการศึกษาตลอดชีวิตนะ ตรงนี้คือประเด็นสำคัญประเด็นใหญ่ๆเลยนะครับ ในเรื่องของช่วงวัยในมาตรา 8 แล้วก็พูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจ คือการกระจายอำนาจไปให้สถานศึกษาเนี่ยจะพูดอยู่ในมาตรา 14 ในมาตรา 20 แล้วก็มาตรา 25 อันนี้เป็นการกระจายอำนาจนะฮะไปให้สถานศึกษาไปให้กับองค์กรเอกชนไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างนี้เป็นต้น เพราะตรงนี้จะเป็นภาระของการจัดการศึกษาไม่ได้อยู่ที่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือคนใดคนหนึ่งครับ ซึ่งอาจจะเป็นที่สนใจของทางโดยเฉพาะครูบาอาจารย์ก็คือในมาตรา 106 นะครับ ที่พูดถึงว่าการจัดโครงสร้างของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นชุดหนึ่ง แล้วก็ให้มีการพิจารณาจัดโครงสร้างของกระทรวงศึกษาธิการให้แล้วเสร็จภายใน 2 ปี หมายถึงว่ากระทรวงศึกษานี้จะแบ่งออกเป็นหน่วยงานไหนบ้างจากข้างบนไปจนถึงข้างล่าง ยังจะมีศึกษาธิการภาคศึกษาธิการจังหวัด ยังจะมีสำนักงานเขตพื้นที่อยู่ในฐานะอะไรอย่างไรเนี่ยในมาตรา 106 เขียนเอาไว้มาตราเดียวฮะถ้าไปดูทั้งหมด 110 มาตราเนี่ยจะเขียนไว้มาตราเดียวที่ให้มีการไปจัดเรื่องของโครงสร้างของกระทรวงศึกษาธิการ ตรงนี้นะครับเป็นที่น่าสนใจของทางคนที่อยู่ในภาคซึ่งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรการศึกษา นะในกระทรวงศึกษาธิการครับคนแรกเลยนะฮะก็คือเด็กครับคือตัวของผู้เรียนซึ่งตัวของผู้เรียนเนี่ยในแต่ละช่วงวัยเนี่ยจะเป็นการจัดการศึกษาให้สอดรับกับคนทุกช่วงวัยว่าวัยไหนจะเรียนแบบไหนแล้วการจัดการศึกษาในรูปแบบใดอย่างนี้นะครับแล้วคนที่สองในกลุ่มที่สองก็เรื่องของคนที่เป็นผู้เรียนที่อยู่ในวัยทำงานนะนอกจากเด็กในกลุ่มของคนที่เป็นเด็กผู้เรียนแล้วเนี่ยกลุ่มในวัยทำงานนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาอาชีพพัฒนาตนเองคือให้สอดรับกับการที่เขานั้นมีความต้องการที่จะพัฒนาตนเองไปในลักษณะใดแล้วกลุ่มที่3ก็อาจจะเป็นถึงกลุ่มของประชาชนทั่วไปที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ช่วงนี้ก็จะเป็นการศึกษาที่เราไม่ได้หยุดนิ่งคือการเรียนการจัดการศึกษานี้สามารถทำได้ทุกช่วงวัยอันนี้คือประโยชน์ที่ทุกฝ่ายจะได้รับครับอยากเรียนกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับว่าการปฏิรูปการศึกษานั้นนะครับจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการจัดการเรื่องของด้านหลักสูตรการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะฮะนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เราต้องเปลี่ยนไปแล้วประการที่3ก็คือการพัฒนาครูและประการที่4ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการในการจัดการศึกษาก็คือการกระจายอำนาจที่ผมพูดไปแล้วแต่สิ่งที่ผมอยากจะฝากนะครับถึงท่านผู้ฟังทุกท่านหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดการศึกษานั้นก็คือ 1. การจัดการศึกษาจะต้องยึดผู้เรียนเป็นสำคัญผลิตผลหรือว่าคำว่าผู้เรียนออกมาดีหรือไม่ดีอยู่ที่ครูครับดังนั้นรัฐต้องให้ความสำคัญที่การผลิตครูแล้วก็พัฒนาครูนี้เป็นประการที่1ประการที่2นะครับในสถานการณ์ของการแข่งขันด้านการจัดการศึกษาของแต่ละประเทศในยุคนี้ตรงนี้เราต้องให้ความสำคัญไปที่การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาอาชีพไปสู่การพัฒนาประเทศแล้วก็สิ่งที่จะต้องยึดเป็นหลักการหนึ่งเลยนะตรงนี้รัฐต้องนำมายึดเป็นหลักการเลยคือการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9ของเรานี้พ่อหลวงของเราเนี่ยมาจัดการเรียนรู้ให้เกิดกับผู้เรียนเพื่อการดำรงชีวิตอย่างมีสติแล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตนี่คือหลักที่ผมอยากฝากเอาไว้ครับผม